ตำรวจภูธรภูเก็ตเร่งติดตามตัวผู้จ้างวานยิงลูกเหล็กใส่กับรถทัวร์ป้ายทะเบียนต่างถิ่นนับสิบคันหลังจากรวบตัวผู้ก่อเหตุได้สองคนสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างกว่า หนึ่งหมื่น บาทให้ตระเวนก่อเหตุ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ก่อเหตุสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในลานจอดรถทัวร์ของบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตก่อนใช้หนังสติ๊กยิงลูกเหล็กใส่รถทัวร์ที่มีป้ายทะเบียนต่างถิ่นจนได้รับความเสียหาย นี่เป็นหลักฐานสำคัญค่ะที่นำไปสู่การจับกุมผู้ก่อเหตุไว้ได้พร้อมกับของกลางเป็นลูกเหล็กขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสองเซนติเมตรรวมเจ็ดสิบสองลูกหนังสติ๊กสองอันยางวงหนึ่งถุงยังมีรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งคันรวมทั้งเสื้อผ้ารองเท้าและหมวกที่ผู้ก่อเหตุสวมใส่ในวันก่อเหตุ จากการตรวจสอบขยายผลพบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนสารภาพว่าก่อเหตุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยได้รับการว่าจ้างจากโกมอซึ่งเป็นผู้ประกอบการรถทัวร์นำเที่ยวคนหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตให้ค่าจ้างเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตระเวนไปยังลานจอดรถทัวร์ของบริษัทต่างๆรวมสามแห่งและยิงลูกเหล็กใส่รถทัวร์ที่มีป้ายต่างถิ่น เจ้าหน้าที่จึงได้ขยายผลและติดตามตัวโกมอพร้อมกับขออนุมัติจากศาลจังหวัดภูเก็ตเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ
พานุพงศ์หรือ